สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา Estate Aladdin นะครับ ก็จะพาท่านมาดูที่ดินสวยๆที่ซอยมัยลาภหรือซอยประเสริฐมนูกิจ ยี่สิบเก้า นะครับ เป็นที่ดินนะครับขนาด สาม ไร่นะครับ อยู่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ เชฟที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หน้ากว้าง ห้าสิบ เมตร ลึกประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตร จะเห็นว่าสามารถจอดรถทัวร์ได้ถึง สี่สิบถึงหกสิบ คันเลยนะครับ เรามาดูเรื่องการเดินทางนะครับ สังเกตถนนรามอินทรานะครับ หน้าปากซอยจะมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ สถานีมัยลาภนะครับ และเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยรามอินทรา สิบสี่ ซอยรามอินทรา สิบสี่ ตรงนี้นะครับ ก็คือถนนเส้นประเสริฐมนูกิจ ยี่สิบเก้า ของฝั่งเกษตรนวมินทร์นะครับ ขับเข้าไปนะครับ ประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ เนี่ยขับไปเรื่อยๆ สังเกตว่าถนนเนี่ยกว้าง สี่ เลนนะครับ ขับสบายครับ ถนนสวยตรงๆเลย ซอยมัยลาภนะครับ สังเกตว่าโอ้โหจะมีหมู่บ้านแพงๆนะครับ แล้วมีกิจการร้านค้าแม้แต่ปั๊มน้ำมัน โรงพยาบาลสัตว์ โอ้เจริญครับ บอกได้เลยนะครับ เตรียมมองด้านซ้ายมือนะครับ สังเกตว่าจะมีที่ดินกว้างๆใหญ่ๆที่จะมีรถทัวร์นะครับ จอดอยู่เยอะๆนะครับอ่ะเราลองเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ที่ดินหน้ากว้างนะครับ ประมาณ ห้าสิบ เมตร ลึกประมาณ เจ็ดสิบห้า เมตรนะครับ สวยมากๆเลยครับ สามารถทำกิจการร้านค้า หรือจะทำหมู่บ้านเนี่ยก็ทำได้นะครับ ที่ดินขนาด สาม ไร่ ถ้าออกจากด้านซ้ายของที่ดินนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหก กิโลเมตรนะครับ จะเป็นถนนเส้นเกษตรต่อหม้อที่สามารถขึ้นทางด่วนเข้าเมืองนะครับ และมองไปทางขวานะครับ ก็จะเป็นเส้นที่เราเข้ามาครับ ก็คือซอยรามอินทรา สิบสี่ ปากซอยจะมีโชว์รูมเกียร์และรถไฟฟ้าสถานีมัยลาภครับ